ทุกคนคะตอนนี้นะคะ ที่ใครมีตังค์นะคะ อยากหาที่ระบาย money ออกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าตัวเองจะลงทุนอะไรหรือว่าชอบงานแบบไหนชอบอะไรยังไงนะคะ โอแนะนำนี่เลยค่ะ อสังหาที่พัทยาค่ะ เอาไว้ปล่อยเช่าเอาไว้มาพักอยู่อาศัยนะคะ ดีแน่นอนค่ะ พัทยาเป็นเมืองระดับโลกนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องกันค่ะ ห้องนี้เป็นห้องตัวอย่างขนาดหนึ่งนอนนะคะ สามสิบสี่ ตารางเมตรนะคะ ให้สวยๆ จุกๆ แบบนี้เลยค่ะ ทุกคนเฟอร์นิเจอร์ที่ทุกคนเห็นนะคะ ได้ตามนี้เลยจ้า ปกติเจ้าสิ่งนี้จะอยู่ที่ระเบียงนะคะ วันนี้ไม่ต้องอยู่ที่ระเบียงค่ะ อยู่ในห้องค่ะทุกคน จัดให้สวยๆ งามๆ แบบนี้เลยค่ะ built-in ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะผ้าม่านก็สวยนะคะ ให้ทุกอย่างแบบจัดเต็มแบบนี้เลยค่ะทุกคน ทีวีสองเครื่อง air condition สองตัวไปเลย อันนี้เป็นห้องตัวอย่างแบบหนึ่งห้องนอนนะคะ นี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าอยากได้ต้องทำยังไง ไม่ต้องทำยังไงค่ะ บอกโอค่ะเดี๋ยวโอจะพามาดูนะคะ ทุกคนอยู่ใจกลางเมืองพัทยาใกล้ทะเลจอมเทียนมากๆ แล้วเจอกันที่พัทยาค่ะ เริ่มต้นแค่สองกว่าๆสองนิดนิดสองปลายๆเอ๊ะ ไม่รู้ เดี๋ยวนัดมาดูกันค่ะ อยากรู้อะไรให้บอกให้ถามได้เลยนะคะ เจอกันที่พัทยาค่ะทุกคน